ตอนที่ 6 โอหัง กล้าว่าข้าเป็นหมาบ้างั้นหรือ ข้าจะให้เจ้าได้เห็นความร้ายกาจของข้า เมื่อครู่ข้าเพิ่งด่าหมาไป ตอนนี้ก็มีหมาเสนอตัวขึ้นมาทันที เกิดอะไรขึ้น ทำไมนางไม่ชักดาบ ความรู้สึกกดดันนี่มาจากไหนกัน ใต้เท้าทั้งสองอย่าทะเลาะกันเลย มาดูการแสดงกันดีกว่า หัวหน้าจางซื่อ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เย่เหยียนจะได้ออกมาทำการแสดง แขกที่มาเยือนล้วนแต่เป็นแขกที่มีอาจล่วงเกินได้ทั้งนั้น ดูสิ เย่เหยียนของเราตกใจแย่แล้ว นางไม่ใช่หลี่เทียนหลัวหรอกหรือ ข้าจำไม่ผิดแน่ ข้าเคยเห็นนาง และหลี่เทียนหลัว อะไรนะ จะเป็นไปได้ยังไง ท่านอ๋องเหยียน ทำไมถึงเป็นนาง นางก็คืออ๋องเหยียน หลี่เทียนหลัวงั้นหรือ มิน่าถึงได้รู้สึกว่าแตกต่างจากแขกคนอื่นๆ แข็งแกร่งกว่าสตรีคนอื่นที่อยู่ที่นี่ ข้าน้อยมีตาหามีแวว ได้ล่วงเกินท่านอ๋องเข้าแล้ว ท่านอ๋องเหยียนอย่าได้ถือโทษโกรธข้าน้อยเลยนะเจ้าคะ เป็นถึงสตรีกลับกล้ารังแกได้แม้กระทั่งเด็กและผู้ชาย ช่างน่าขายหน้านัก เจ้าจงคลานออกไปจากที่นี่ หา น่ากลัว อย่าได้ล่วงเกินอ๋องเหยียนเด็ดขาด เจ้าค่ะ ข้าน้อยจะคลานออกไป ฮ่าฮ่าฮ่ายายผู้หญิงชั่วร้าย ท่าทางเจ้าตอนคลานช่างน่าตลกนัก ใครใช้ให้เจ้ามารังแกพ่อข้า สมน้ำหน้า เจ้าได้คืบจะเอาศอก พ่อ 5 ปีแล้ว ผ่านมา5 ปีแล้ว เป็นเจ้าจริงๆด้วย พ่อ ท่านให้พี่สาวท่านนั้นเป็นแม่ของข้าเถอะ นางเก่งมาก ถ้านางได้เป็นแม่ข้าจะต้องไม่มีใครกล้ารังแกพวกเราอีกแน่นอน ฮ่าฮ่า เจ้าเด็กนั่นเอาอีกแล้ว เจ้าคิดว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันฮะ ท่านผู้นี้คือท่านอ๋องเหยียนหลี่เทียนหลัว เจ้าดูสภาพพ่อเจ้าเสียก่อน เป็นแค่คนพิการที่พูดไม่ได้ ทั้งพิการทั้งเป็นใบ้ ยังไม่ทันแต่งงานก็มีลูกซะแล้ว โชคดีที่เย่เหล่าเป็นคนจิตใจดี ถึงได้ให้เขาทำงานที่นี่ ยังจะมีหน้าคิดมาเกาะท่านอ๋อง ช่างตลกสิ้นดี ชิ พ่อข้าอ่อนโยนที่สุด แล้วก็สวยกว่าใคร พวกเจ้าเป็นพวกตาถั่วกันทั้งนั้น นัวนัว ไม่เอา ไม่พูดแล้ว เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม นางจำข้าไม่ได้งั้นหรือ?